สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมช่องแชร์เรื่องเกษตรตามเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม คลิปผ่าหัวนะครับชายชลนะครับผม คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปลงเพาะนะครับลงเพาะ ชิ้นผ่าชายชลนะครับ โดยแบบที่มีรากลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็เริ่มต้นนะครับด้วยวัสดุที่ผมจะนำมาใช้นะครับผม ก็จะเป็นแก้วนะครับ เป็นวัสดุที่หาตามบ้านนะครับผมไม่ได้ใช้กระถางนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็น ขวดน้ำนะครับ จากเอามาตัดนะครับผม แล้วก็ทำการเจาะรูนะครับ แบบนี้นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมเตรียมไว้ 5 อันนะครับผม ทำเป็นกระถางนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ มีกระถางก็ใช้กระถางขนาดเล็กก็ได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้อง มาทำแบบนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ ตัวนี้ร่อนแล้วนะครับผม ล้างทำความสะอาดนะครับ แช่ไว้ก่อนนะครับ ตอนแรกนะครับก็แช่ไว้ก่อนนะครับ สัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็นำมาล้าง ทำความสะอาดอีกทีนะครับผม จากนั้นก็บีบ นะครับ เอาน้ำนะครับ ออกนะครับ ให้มีความชื้นนะครับนี่ครับเวลากำ ตกแล้วก็แตกนะครับ กำเป็นก้อนนะครับผมแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ ปล่อยก็แตกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่แฉะเกินไปนะครับผม ส่วน ตัวต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ที่เพื่อนๆนะครับต้องทำนะครับผมก็คือการล้างชิ้นผ่าให้สะอาดนะครับ ล้างเอายางออกนะครับผมยางตัวนี้ถ้า เขามีนะครับเกาะอยู่นะครับ ก็อาจจะทำให้ชิ้นผ่าของเรานะครับ มันเน่าง่ายนะครับผม ก็ทำการล้างเอายางนะครับ ที่เคลือบอยู่ตรงนี้ออกนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก็แช่น้ำนะครับ ไปก่อนก็ได้นะครับสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมแช่น้ำธรรมดานะครับ ปกติสักครึ่งชั่วโมงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เอาใส่ถังนะครับ แล้วก็ทำการล้างนะครับ ถูผิวชิ้นผ่านะครับ ที่เราหน้าที่เราผ่านะครับผม กับถูให้ยางนะครับที่เกาะอยู่ มันออกนะครับ ให้หมดนะครับผม หรือว่าให้น้อยลงนะครับผม ตัวนี้เป็นชิ้นที่ผมผ่าไว้ก่อนแล้วนะครับ ก็เป็น ไก่นะครับผม ตัวนี้ เป็นไก่กับบอนใบไผ่ดำนะครับผม ตัวนี้นะครับ มันสีใบไผ่ดำนะครับ ก็เริ่มงอกแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็มีทั้งหมด6ชิ้นนะครับ ใช้ทรายเป็นตัวรองนะครับ6ชิ้นนี้นะครับ ก็เหลืออยู่4ชิ้นนะครับ ชิ้นที่เน่านะครับ ผมก็เอาออกแล้วครับ1 2 3นะครับ แล้วก็4นะครับ ชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นบอนสีใบไผ่ดำนะครับ ผม เป็นไก่ราชาวดีนะครับ ผมแบบนี้นะครับ ส่วน4ชิ้นนะครับ ที่ให้ดูมาสักครู่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับบอนสีใบไผ่ดำนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นต้นแม่ของเขานะครับ เป็นหัวไม่โตนะครับหัวที่ผมเอามาผ่านะครับ ใหญ่ฝ่านิ้วโป้งผมเล็กน้อยนะครับส่วนตัวนี้นะครับ มันมีรากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กระถางนะครับ ทำการ เลี้ยงนะครับต่อนะครับผม เริ่มต้นนะครับ ผมจะทำการกรอกวัสดุนะครับ ที่จะใช้นะครับไป นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ จะนำชิ้นผ่านะครับที่ ได้ทำไว้นะครับ เอามาวางนะครับผม ขอเลือกดูชิ้นหน่อยนะครับผมประมาณนี้ นะครับ เอาใส่ลงไป คือตัวภาชนะนะครับ มันสูงไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดตัวภาชนะนะครับ ให้เตี้ยลงสักนิดนึงก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ข้ามขั้นตอนการตัดไปเลยนะครับ จะได้ วิดีโอไม่ยาวเกินไปนะครับ นี่นะครับ เมื่อได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็จะ จัดรากนะครับผม สักหน่อยนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวจะทำการกรอกนะครับ เข้าไป ประมาณนี้นะครับจะไม่ถมชิ้นผ่านะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับถมรากบางส่วนเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ กดเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องให้แน่นเกินไปนะครับผมนี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้า เขางอกเขาจะได้งอกง่ายนะครับเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาเองนะครับสำหรับ ตัวเขี้ยวนะครับ ได้หนึ่งต้นแล้วนะครับก็จะพักไว้ก่อนนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นกระถางนะครับ น่าจะดีกว่านะครับผม เนื่องจากวัสดุ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้มันเล็กนะครับผม เล็กไปหน่อย ไม่เหมาะกับรากนะครับ รากมันยาวนะครับจะตัดก็ กลัวนะครับผม กลัวว่าเดี๋ยว รากนะครับบริเวณที่เราตัดมันจะเน่านะครับ ทีนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่กบรากหมดนะครับผมให้ ส่วนด้านบนนะครับมันโดนอากาศหน่อยนะครับผม ก็จะทำแบบนี้นะครับจนเสร็จนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ5ชิ้นนะครับผมส่วนเหลือที่เหลือนะครับอีก3ชิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปทดลองกับ วัสดุนะครับที่เป็นดินนะครับ ดินใบมะขามนะครับใบก้ามปูนะครับผมตามปกติเลยนะครับแต่ว่าจะไม่เอาตัวชิ้นนะครับ กลบในดินนะครับจะเอาไว้ด้านบนเหมือนกันเลยนะครับผม นี่นะครับตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับผม แบบขุยมะพร้าวนะครับอย่างเดียวนะครับทั้งหมด5กระปุกนะครับผม5ชิ้นนะครับ ส่วนแบบเป็นดินก้ามปูนะครับผม ทดลองใส่แบบกระถางนะครับทั้งหมด4นะครับผมเมื่อสักครู่นะครับผมไปตัดผ่านะครับ ได้ อีกชิ้นหนึ่งนะครับผม ก็ทำการแยกนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวชิ้นนะครับก็จะเหลือเล็กลงนะครับเล็กนิดเดียวนะครับนี่นะครับ แต่ว่าเขามีรากนะครับแล้วก็มีเขี้ยวนะครับทั้ง2อันเลย ตัวนี้นะครับ ก็มีเขี้ยวเล็กๆนะครับอยู่ส่วนต้นอันนี้ชิ้นนี้ก็มีเช่นกันนะครับ ก็สรุปนะครับได้ทั้งหมด9นะครับผม9ชิ้น แบบมีรากทั้งหมดเลยนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้นะครับผมก็เอามาใส่กระมังแบบนี้นะครับผม ต้นทั้งหมดชิ้นผ่าทั้งหมดนะครับผม ในกระมังนะครับก็จะรองน้ำนะครับไว้เล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่ใส่น้ำเยอะนะครับ เพราะว่าน้ำเยอะๆนะครับ อาจจะทำให้รากนะครับ มัน แช่น้ำด้านล่างนะครับ มันเน่านะครับผม การอบนะครับ เหตุผลที่ผม เอารากลอยไว้ด้านบนนะครับ เพราะว่า เวลาเราเข้าอบนะครับ เราต้องเอาน้ำรองใต้ล่างนะครับ รากนะครับ มันจะเจอความชื้นอยู่ตลอดนะครับ ถ้าเราไม่ปล่อยให้รากด้านบนส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ โดนอากาศบ้างนะครับ มันก็มีสิทธิ์อาจจะทำให้รากทั้งหมดนะครับ เน่านะครับผม ก็เลยทำแบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็นำพลาสติกใสนะครับผม ที่ผมใช้นะครับเป็นแลบอาหารนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับมี พลาสติกใสนะครับถุงพลาสติกนะครับที่ มีขนาดใหญ่นะครับ เอามาผ่านะครับผมแล้วก็เอามาคลุมก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็เอาเชือกรัดนะครับ แล้วพลาสติกเอาสกอตเทปนะครับ มาพันแปะทับอีกทีนะครับ ก็จะดีมากนะครับ พอปิดเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็นำมาเก็บไว้ในที่ร่มนะครับผม อย่างของผมนี้นะครับ จะเอาเก็บไว้ในบ้านนะครับ ภายในบ้านของผมนะครับ ก็ เอาไว้บริเวณนะครับ ที่มีแสงส่องถึงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าการที่มีแสงส่องถึงนะครับ แสงตัวนี้จะทำให้เขี้ยวนะครับ ที่เขามีอยู่นะครับ งอกขึ้นมาเร็วขึ้นนะครับผม เร็วขึ้นมากนะครับ นี่เป็นเขี้ยวของเขานะครับผม ก็ มันจะทำให้งอกเร็วขึ้นนะครับผม ไม่ต้องใช้เวลาในการอบต้นนานนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เท่านี้นะครับ แล้วยังไงผมจะมาติดตามผลอีกให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเมื่อเขางอกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ